กูตีน
เข้าบ้านยึดบ้านยึดบ้านยึดบ้าน
ให้กูยึดเนี่ยนะ
โอ้หลังป่าหลังป่าพี่ทั้งป่าพี่ มันวิ่งก็วิ่งเข้ามาแล้วมั้งไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจ
ขึ้นไม่ได้วะ
เข้าบ้านได้ไหมเนี่ย
ไม่มีคนรอผมเลยเหรอ
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
สวยละ
เชี่ยแม่งเฮ้ยใครยิงวะ
เอ้ามาจากไหนวะ
เฮ้ยใครตายวะ
เฮ้ยในรถบ้านพี่โอ้โหเข้าไว้เดี๋ยวผมเอาเข้าไปใหม่ ไม่เลย แม่งยิงตายอีกแล้ว พี ซี เหลือเจ็ดสิบบาท
เฮ้ยใครยิงอะไรวะ
ในรถบ้านพี่
อุ้ยในรถบ้านหืมข้างหลังมี
อินทา
ข้างหลังมี
ตายกี่คนแล้วเนี่ย
พี่ตายในรถบ้าน
ข้างหลังอยู่ตรงไหน
ในรถบ้านตายแล้วข้างหลังตายแล้วพี่อยู่บนรถนะ
เฮ้ย
ระวังระวังบนรถระวังบนรถ
อะไรอะไร
ไอ้ลีกเนี่ยทำไมมันเข้าแล้วบางทีมันขึ้นว่าอะไรวะ login quest อะไรอย่าง มันจะลัง
ไม่รู้อะ
position check in เอาแม่ง
โรบินเอาอะไรมาวะ
เอาอินทาร้อยนัดมาแล้วก็เกาะเหล็กแล้วก็ เอ็น บี จี แล้วก็ bandage ดี สองอัน แล้วก็ antibiotic อันหนึ่ง bandage เขียวอันหนึ่ง
ละเอียดยิบ
พี่พี่อินเอ้ยพี่พี่พี่อะไรนะ
แจ่มปะล่ะ
พีเอสอินพีเอสในเซิร์ฟมีพวกเรากี่คน
เดี๋ยวพี่เนี่ย
พี่คนเดียวอ่ะ
ผมกำลังเข้า
พี่คนไม่เข้าไปแล้วอ่ะเข้าหลังบ้านแล้วอ่ะไม่เข้ามั้งมันยิงอยู่อ่ะ
เข้าบ้านไม่ได้พี่
เข้าไม่ได้วะ
ผมจะไปแก้แค้น
พี่ยิงมันไม่ตายอ่ะในรถอ่ะ พี่จิกดีเอ็กมาแล้วกันนะเฮียแม่งไม่ไหวว่ะ
พีเอสอยู่ตรงไหนเนี่ยพีเอสตัวพีเอสอยู่ตรงไหนตอนนี้
กันของอยู่เนี่ยพี่อยู่หน้าบ้านเนี่ย
หน้าบ้านโอเคผมไปช่วย ยิงทาไปแล้วเก้าสิบนัด
เฮ้ย
มันหล่นมา
โอ้โหเฮียตกใจหมดไอสัตว์
มันมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะพี่ผมยิงไปสองตัว
เข้าไปบวกในบ้านแล้วเฮีย
ไอพี่มาคุ้มกันผมหน่อยดิได้มีอาวุธมีอาวุธเปล่า
มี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 แต่ลูกซอง โอ้ยต้นไม้หลัง
ยังไม่ใช่ยืนเก็บของผมอยู่หรอวะ
ไม่มี
ใช่เลยสัตว์แม่งยืนเก็บของอยู่ยิงมันดิพี่มาก
ใช่เหรอ
โอ้โหยัดแม่ยังไม่ไม่ตาย ข้างหน้าข้างหน้าเอ้ยไอ้เหี้ย มามาข้างๆเลยโอ้ยแม่โดน
เฮียเอ้ยผมตายเลยว่ะแม่งไม่ได้ถึงของที
มันอยู่ไหน
มันอยู่มันยืนเก็บของผมแล้วแม่งก็วิ่ง
ข้างหลังข้างหลังบ้านข้างหลังบ้านพี่ข้างหลังบ้านยิงเลยยิงเลยเลยเออ
เฮ้ยพี่มากตัวค้างอ่ะที่เกิดยิงพี่มากตัวค้างอ่ะยิงค้างอยู่เนี่ย
พี่มาหายแล้ว
พี่มากยิงเนี่ยยืนยืนยืนเกาตูดอยู่
แค่เพิ่งเข้ามาจะเห็นคนที่ตายแล้วยืนค้างอ่ะ
ไอ้เหี้ยพี่มากยิงเกาตูด
ไปข้างหลังข้างหลังมีคนวิ่งไปหลังตรงตรงหลังบ้านอ่ะ ตรงแท้งอ่ะ
ไม่ตายเลย
วิ่งขึ้นเขาไปเห็นอยู่
เฮ้ยมันยิงทางนู้นยิง
อยู่ตรงรถเพียตรงรถตรงรถเพียอยู่
หลังรถอ่ะพี่
ตายตาย
ตายตาย
ใครยิงตายวะ
ระวังตรงแท้งระวังแท้งระวังแท้งนะ
แต่ ขอเอ้ยผมขอน้ำขอเลือดขอ bandage หน่อยดิใครมี bandage เขียวไหม
ฟังหน่อยฟังหน่อย
ผมไม่มีผมไม่มี
หน้าบ้านแม่งเอ้ยถึงของกูไม่เนี่ยอินทาร้อยนัดยังไม่ได้ยิงเลย
พี่ยิงไปแล้วอ่ะเกือบหมดแล้วเนี่ยเหลือสามสิบนัด
เอาเหรอ
ยิงยิงไปสี่ตัว
ตัวเหล็กยังอยู่อ่ะพี่
เออ
ตรงไหนยิงวะน่ะ
หนีมาหนีมาปอนพี่คุมกันอยู่
ขอบคุณขอบคุณมากเลยใครวะเนี่ยโอ้ยจะ
ตายตายตายหมดแล้ว
เกือบตายหน้ามืด
เฮ้ยมีคนเกิดวิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวกูปั๊มยาให้กูไม่มียาวิ่งก่อนวิ่งก่อนปอน
ไม่คิดว่าจัดเต็มมาอายุจะสั้นขนาดนี้
อุ้ยอุ้ยกูตายแล้วเลสซิกแบ็กหลังบ้านหลังบ้านเก็บของอยู่
ตายแล้ว
พี่
กูจะตายแล้วลูกปืนไม่มีแล้ว
พี่ไล่พี่ไล่
หลุดไอ้เหี้ยหลุดเพียรเป็นไงบ้าง
แป๊บหนึ่งปืนไม่มีแล้วกูหาเก็บปืนก่อนแป๊บนึงโหของเต็มเลยไอ้เหี้ยทั้งของ
เก็บโคตรยากอะพี่
เฮ้ยโดนยิงโอ้โอ้
โดน
ผมบอกพี่เอ็ดล่วงแล้ว
แป๊บนึงกูโดนยิงด้านหลัง อยู่ไหนวะ ปืนไม่มีอ่ะขอเก็บปืนหน่อยเดชสัตว์ กูจะทำไงดีอ่ะช่วยหน่อยดีโอ้โหเหี้ยแม่ง
กำลังวิ่งไปพี่
กำลังเข้าครับ
หา
เข้าไปไม่ได้ผมอยู่ข้างล่างอ่ะหน้ารถบ้านเลยอ่ะ
มันมันโหลดนาน
หลังชุบเกิดเข้าไป
ปืนกูเหลือไม่กี่นัดแต่ของเต็มเลยหมดเลย ของกูเต็มไปหมดเลยเนี่ย กงเกาะไอ้เหี้ย โหเกาะเหล็กอะเป็นสิบใบอะ
ผมก็ได้ของมาเหมือนกันผมยิงเข้ามาได้
ฟอกยูไอ้ท่า ไม่ไหวแล้วเหี้ย
กลับซุดเรากันดีกว่าวะไปเอายาก่อนแม่งยา
มามามาโกนมาเอาเต็มเลยเหี้ยของแบบเกาะเหล็กเหี้ยอะไรแม่ง
ไม่พี่เอสผมอยู่หน้าอยู่ตรงหน้ารถบ้านอ่ะตรงบันไดอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ตาย
เกิดหลัง
ไม่ตายใช่ปะ
พี่เก็บ
หลัง
ของมาเยอะ
ตรงศพผมอ่ะ
เชี่ยเกาะเกาะเหล็กเหี้ยอะไรแม่งเยอะสัตว์อ่ะโอ้โอ้โอ้
ผมอยู่ตรงรถบ้านไม่ตาย
เอ้ยมีตัวเกิดมาตั้งแต่ไหนวะ
พี่พี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
รถบ้าน
ตายแล้วตายแล้ว
ยังมีอีก
มีคนจากแคมป์ใหญ่
พี่แม่งตัวเกิดมาเรื่อยๆเลยว่ะ
เออ
เพียรเพียรเราตรงรถบ้านกันนะเพียร ล็อกรถบ้านผมกันเข้าไป
มึงไม่ตายว่ะ
นอจีซีให้หมดแม่งตรงนี้แหละ
รถบ้านระวัง
ฮะผมเกิดรถบ้าน
เร็ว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 เฮียกูแม่งไม่มีของไอ้สัตว์
ตายป่ะวะเนี่ย
กูอยากได้ปืนมากเลยกับยาตอนเนี้ย
ผมไม่ตายแน่เลยวะ
โอ้ยเฮียกูเก็บไปสิบกว่าตัวแล้วไอ้สัตว์
กำลังวิ่งมาช่วยพี่
ผมเกิดแล้วพี่เอสเห็นตัวผมยัง
ปืนกูไม่มีแล้วเฮียช่วยหน่อย
เห็นตัวผมยัง
ไม่รู้
จะทันไหมเนี่ย
เห็นแล้วซอมบี้ตบมึงปอนโอ้ไม่นะ
ฮะ จริงปะเนี่ย
กูช่วยแล้ว ไม่ตายไม่ตาย <laughs> ลูกปืนเหลือนัดเดียวพอดีเลยเฮีย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์ ปอน
มันตายไหมพี่เอส
ตายตายขอปืนมึงก่อน
เออพี่เอสเดี๋ยวผมเข้าไปเก็บของไอ้เหี้ย
ขอปืนมึงนะกูไม่ไหวแล้วปอนไอ้เหี้ยสกายเหี้ยแล้วกูทิ้งไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> เหมือนผมเอาปืนมาให้พี่ใช้เลยว่ะ
เฮ้ยผมผมเดี๋ยวผมเอา เอเคไม่ให้พี่เอสผมมี เอ เค อยู่
โอ้ยได้หกสิบนัดมียาไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวผมเอา เอ เค ไปให้มันมี
โหแม่งปืนตกเต็มอะมาเอาดิเสื้อกงเสื้อเกราะไอ้เหี้ยแม่ง
เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวเข้าไปเอา เอ เค เอ้ยจะเข้าไปเอาไออิมทาผมยังไม่ได้ใช้สักนัดเลยอะ
ยิมทากูใช้กูขอ
ไม่เดี๋ยวผมเอา เอ เค ไปให้ผมมีปืนตัวเนี้ย
เอ้ย เหี้ย
แล้วมันยิงพี่ตรงไหนวะน่ะ
พี่ยิงตายแล้ว
โอ้ยเต็มเลยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยผมชิงแล้วนะ
เดี๋ยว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 
เก็บของเพื่อนไปดิกระเป๋าอ
ไม่มีกระเป๋าเลยเหรอ
ผมไม่น่าเข้าไปเลยว่ะแม่งตายเลยอะ
ลิสอะ กระเป๋าอลิสกระเป๋าอลิส
ชิงแล้วนะผมชิงแล้วนะฝันดีครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ก็เก็บกระเป๋าอลิสดิ
โอ้ย
ชิ่งเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเข้าไปเก็บของอ่ะ ตรงผมเกิดตรง
ไม่ทันละบอล
เดี๋ยวรีบเก็บรีบเก็บ
ต้องเก็บไว้ก่อนวะ
เก็บของเพื่อนก่อนเก็บเก็บเก็บให้หมดเลยหลังวงหลังบ้านเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ night vision
หลังบ้านแม่งโอ้โห
นั่นแหละนายวิชาของผมอยู่ตรงรถอ่ะ
เออพี่เก็บอยู่
เออแม่งของแม่งโคตร
พี่เอสก่อผมยังอยู่อ่ะพี่
อยู่อยู่อยู่
เยอะอ่ะ ไม่น่าเข้าไปเลยว่ะแม่งเอ้ย
เย้ยคุยกูกูเก็บไม่เป็นของนะเนี่ยสัตว์
โอ้ยกูปวดแขนแล้วเนี่ยแขนชาแล้วไอ้เหี้ย
ผมเกิดอยู่ตรงสะพานอ่ะ
พี่เอสเฝ้าหน่อย
เออแบบ
ไอ้เหี้ยพี่พี่พี่ แคมป์ใหญ่เกิดประมาณ อือหือสี่ตัวพี่
เฮ้ยมียาให้พี่มั้งวะกูแขนสั่นไปหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเจ็บ
เดี๋ยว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 
ไม่มี
ไหนไหนไหน
พี่ดูข้างบ้านนี่ยาเยอะแยะเลย
นะแป๊บ
เติมแล้วเติมไปแล้ว
พี่ผมกำลังช่วยพี่เอส ไปเอาของ
น้องแขนพี่สั่นไปหมดแล้วอะ
ข้างบ้านทั้งยาทั้งของอะพี่
มึงไปเก็บเกาะมึงก่อนเถอะปะ
ขอของหน่อย
เกาะผมอยู่ไหนวะ
ข้างบ้านที่มึงตายนั่นแหละ
หรือยังอยู่
ขอสักขออิมทาหน่อย
ไม่ใช่ เอ็มทายอยู่ที่พี่
เออไหนพี่เอา เอ เค มาเนี่ยเอ
ขอเอ็มซี
เค
หน่อย
โอ้โหมึงเอา เอ เค กูใช้นี่นะไอ้ปอนไอ้สัตว์
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ
แล้วผมไม่มีปืนอ่ะปากกาผมยังไม่ได้ยิงสักนัดเลยด้วย
เอาไปเนี่ยเอาไปดิว เอามาเร็วมานี่อยู่นี่เอาปืนมาเร็ว สัตว์นี่อยู่นี่ปืนอยู่นี่
แม่งใส่ก่อเหล็กเสือกใช้คูเกอร์เหี้ยทุเรศชิบหาย
โอ้ยไม่เอา
เอ้ยเราเราแม็กแม็กไปไหนวะมีแม็กด้วยนี่มีแม็กสามสิบอันนึงอ่ะ
ไม่รู้ว่ากูไม่สนนะตอนเนี้ย
อ๋อไม่เป็นไร
ไอ้กูได้สกาแล้ว
ขอเกาะหน่อย
เกาะเพื่อนเราเก็บไปถอยไปดิถอยไปดิพ้นไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ตายเลยสัตว์
ใครนะพี่มาก
อันเนี้ย โอ้ยเฮ้ย
นี่ไงแม็กสามสิบไอ้เหี้ยเหลือสองนัด
ยังไงวะ
มึงรู้ไหมว่ากูฆ่าไปกี่ตัวแล้วเดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลัง
พี่มาก ใช่พี่มากนี่ใครวะกากาเลตอะขอขอของหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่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 โอ้ยเอา night vision ไปมองก่อนแล้วกัน
มีไหนเอออ้าวหมวกอะหมวกไปไหน
หมวกเคสไตล์เหรออยู่นี่
หมวก night vision ไม่ใช่เคสไตล์ night vision พี่เอา night vision ธรรมดาไปใส่ปะ
หมวก เอาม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 า
แล้วพี่เอาไอ้นี่มาผมเกาะ ไอ้เหี้ยบั๊กไอ้สัส
เอาชิบหายคุยเอ้ย
เดี๋ยวลงไปเอาเดี๋ยวลงไปเอาเหี้ย
ปอน ปอนเฮียแล้วปอนเฮียแล้ว
เย่เก็บ bandage ดี เอ็กซ์ ได้เว้ย
ไอ้เหี้ยแม่งบั๊กอะ
เฮ้ยรีบเก็บของแล้วออกดิ
อยู่ไหนอยู่ไหน
มันหายไปใต้รถไอ้สัส
รีบเก็บ รีบเก็บของแล้วออกเก็บให้หมดเก็บให้หมด
คุย ปอนงั้นออกงั้นพี่ออกก่อนนะ
พี่ลงมาข้างล่างดิเอาของเออไว้ตรงรถก็ได้เนี่ย
เดี๋ยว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 ไว้นี่นะออกนะออกนะ
ได้ painkiller อีกแล้ว
เอาออกไปไหนอะ
ไปไปไพรเวทไง
เอาเอาให้ตรงนี้นะผมจะยิงต่อไม่ออก
อ่าอ่าอ่าแล้วแต่แล้วแต่
ผมอยู่กับพี่เอสผมเป็นเพื่อนพี่เอส
อ่า night vision เอาอะไรอีก
เฮ้ยหลุดไอสัตว์
เกาะ
หลุด
เกาะนี่เกาะอยู่นี่
เอ็น วีที